เอาละ
เขาไปเบิ่งเลยค่ะส่องไฟเห็น
อีหนู
เชิญครับกลมตำเด้อ
อยู่
อีหนูมีลูก
ก้มต่ำหน่อยนึง
<laughs>
โอ้
มันมันขังลูกกันไว้อ๋อนั่นลูกแม่ไม่ลูกตัวผู้ครับ
ลูก ปื๊ดตัวใหญ่แท้
ตัวก็สองโลครับ
อยู่ในนี่ประมาณเท่าไหร่นี่
ที่นี่มันมีทั้งหมดถ้าลูกมันก็ แม่นี่มีอยู่หกตัวครับ
เป็นสิบแล้วเนาะในนี่
แม่นครับ
อืมได้อยู่คอนโดสองชั้น
มีกับ
อันนี้คอนโดใหญ่อันนี้คอนโดคอนโดคอนโดเล็กนะครับ
ก็มี
โอ้ สุดยอดเลย มึง
อันนี้ว่าท่านคลอด
โอ้กิจการดี เฮาสิเอาตัวจังใดไปให้คนนี่
ถ้า ตัวมันจะมีอยู่ครับพวกลูกที่ผมคัดไว้แล้วนะครับแยกออก
โอ้อยู่อยู่อีก
ลูกมันอันนั้นลูกมันอันนี้
ทางหนึ่ง
พ่อเมีย
แม่
ลูก
งเขามักอยู่เหมือนเหมือนสินบ่
ครับ
พ่อแม่ลูก
ยามเว้นยามเว้นเขานอน
เดี๋ยววิ่งนะ
ถ้าเป็นลูกมูรุ่น คนที่กินได้กับคุณนะครับผมแยกออกผมแยกลูกมันเนี่ยกลมต่ำนะครับ
อืม อันนี้เป็นคอนโดคอนโดหนู
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
กลมต่ำๆนะครับ
ครับ
มูนี่มูลูกลูกอันนี้ลูกที่ผมแยกออกจากเมียมันมา
โอ้มีมีมีทุกห้องบ่ครับอันที่ปิดจังซี่
มีทุกคนครับ
อันที่ปิดจังซี่มีทุกห้องเลยนี่โอ้
ในมีครับอันนั้นพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันมีลูก
โอ้อันนั้นพ่อแม่พันธุ์
อันนี้ลูกมันอันนี้บ่ทันได้แยก
แม่นี่
อันนี้บ่ทันแยกเพศนะครับ
เตรียมของล้างรถหัวใจนี่แล้ว
สี่สิบแปดตัว
อยู่ในนี่สี่สิบแปดตัว
ครับอันนี้บ่ทันแยกเพศอันนี้คือตัวผู้ตัวเมียร่วมกันอยู่เพิ่งจะจับออกมาได้บ่ทันถึงอาทิตย์นะครับ
อืม อืม ครับผม เอาเป็น
ครับมูนี่ฝั่งนี้มันจะเป็น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะเห็นลูกมัน
ฝั่งนี้จะเป็นตัวเมีย
เป็นเศรษฐกิจอย่างดีเลย
ตัวเมีย
ต้องไฟสองอันเปียงสิได้เห็นหง
โอ้
อันนี้ก็ไก่ที่พอกินละ
ที่พ่อกินละ
สองนี้ถ้าพอกินดอกมูพุ่นพุ่นซีทัวพุ่นนะ
หมูพุ่น โอ้
หมูขุนจะโล
เป็นโลเลย
มันจะมี
แปดขีดเก้า
มันจะเป็นฟังนะครับฟังนี้มันจะเป็นตัวเมีย
คือกันเป็นวัตระห้องคือกัน
แม่จ้า
ครับ
แล้วโอเคบ่เปิดก็ได้ครับคือกัน
ฟังทั้งผมพอพันแม่พันจ้ะ
ถ้าฟังนี่
ทั้งผมพอพันแม่พัน
มูมูนี่ตัวผู้
โอ้ครับคุณพอ
อันนี้คือรุ่นลูกเขาแยกออกมาเหรอฮะร้อยมันไง
อ๋อรอบมันใหญ่
ล้อขาย
นี่ตัวผู้ครับ
อันนี้ล่อขาย
จ้ะ
อันนี้แยกแล้ว
แยก
ครับแยกเป็นผู้กับแม่แยกออกจากกันแล้ว
แยกจาก
อ๋อ
แยกขายอันมูมูมูนั่นพอพันแม่พัน
ถ้าเป็นมูลูก ถ้ามูนี่มันจะมีลูกครับ
มื้อนี้กำลังออกลูก
กำลังคลอดมันไหลคลอดอยู่ครับ โอ้มัน
อืม
มันต้องขอบคุณก็จะเห็นลูก
อ๋อ ขอบคุณอ่ะให้มึงขอบคุณ
ครอบนี้จะมองเห็น นี่ครับเบิ้งลูกกำลังกินนมอยู่นะ
แม่งเอา จอดแล้วปุ่นนะ
แนวเห็นว่าล่ะเตียงมันบ่
อัน มาเบิงมาเบิงนี่บ้านนี่ดอกเดี๋ยวรอบหลังมา
เห็นครับ
มันก็มีมูนี่กับ
กินบ่อย
เออ
พ่อแม่พันธุ์
โอ้
นี่กับพ่อแม่พันธุ์ครับมันก็คลอดได้จากกี่บ่
นี่เสียงเสียงลูก
คลอดบ่ทันได้ครบบ่ทุกบ่
อันนี้คลอดได้มือแล้วนี่
อันนี้คลอดได้สี่มื้อนี่ครับ
ตัวแดงๆบ่ทันกำนี่สี่มือหามือ
มื้อนี้มันก็ไล่คลอดมันก็คลอดนะครับแต่ว่า
อืมอันนี้
หุ่นหุ่นตัวขอดหุ่นลูกคนกำลังกินนมอยู่
พ่อแม่พันธุ์
ครับอันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ ลูก
โอ้ที่สร้างคอนโดให้มันอีก
สิเพิ่มอีกจานนี้เราก็จะไปเฮ็ดให้เขาอีกเทคนิคสิทอเขาสั่ง
กำลังขยาย นั่นนะครับลูกมัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ้าหนานี่มัน มันหนาห้อนเขาก็จะให้ลูกน้อยครับ
เออ
ถ้าเป็นหนาหนาวหนาฝนหนา
หน้าหนาวเนี่ยโอ้โห
หน้าหนาวนี่จะหลาย
หนาวเขาจะได้ ถึงสิบหกตัวครับ
เจ็ดแปด
ตัวหนึ่งโอ้แม่หนึ่ง
แม่หนึ่ง
เบิ่งสิ
เบิ่งแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดกระบอนไปถอยมาโอ้บ้านก็งาม
<laughs> บ้านผู้ดีครับต้องก้มต่ำ
โอ้ อาหาร คือข้าวโพดพวกนี้บ่นี่
จ้าข้าวโพดธรรมชาติ
ให้รันหลายบ่
ก็ ถ้าคอกนึงก็ประมาณหกฟักเจ็ดฟัก
มันจะ
หกฝักเจ็ดฝักแต่ละคอก
ถ้าถ้าเป็นคอกลูกมันอ่ะรุ่นลูกมันก็เป็นสิบพุ่นละ
เขาเขากินไม่เยอะเลยอาจารย์ เฉลี่ยเขาจะกินอาหาร
เป็นสิบ
เฉลี่ย
ต่อโตนี่มื้อหนึ่งเขาจะกินแค่สองซ้อนสองซ้อนแกงเขาเนี่ยนะ
เออ สองซ้อนเจียง
ครับเฉลี่ยแต่ละตัวนะครับ
อืม
ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นมูรุ่นน้อยมันก็ ถ้าหนูน้อยมัน
ช่วงนี้แห้งดีแล้วข้าวโพดกำลังหลาย
ครับข้าวโพด
กำลังถูก
มันตายไปแก้เขามาเมื่อวานนี่
เออ เออบ้านเขาให้ฟรีซ้ำบ่
บอ
ไปซื้อ
ถ้า
ซื้อ
เขาอยู่ให้ค่าน้ำมันเขาอยู่
โลโอ้ให้ค่าน้ำมัน
คือชาวบ้าน
<laughs> ไปเอามาตะแผง
เหลือโตนคนซื้อเนาะ
กะให้ครับ หัวอาหารหมู
ให้หัวอาหารพร้อมผสมเพราะว่ามันไม่ลูก
ให้หัวอาหารพร้อม อืม
เพราะว่าต้องหมูนี่มันเป็นอาหารเสริมท้องกับประหยัด
ครับ
ตอนนี้มัน หกสิบสามบอมัน กินเฉลี่ยหัวอาหารมันกิน กินเงี้ยเบิดมือละร้อยครับ
โอ้สุดยอดเลยโอ้ปลาบักเผากับสุดยอดแล้วนี่งามบรรยากาศ
เขา
เขามาเอาหมู่บ้าน
เออ
เขามาตัดเอาหมู่บ้าน
แล้วก็ไปจงให้คู่หมดนะ จากสามสี่ต้น
<laughs> รอบหลังหมดแล้ว
ยามนี่อยากใส่อยู่พลังงานหลาย
กินไม่ได้หรอก เพราะว่าผมมาเห็นเขาถ่ายคลิปอยู่
ออกข่าว
ครับเดี๋ยวเป็น
ออกข่าวเอาบ่ต้องให้คู่มันดอกเอาให้ เอาให้ผมนี่
เนี่ย
เมียผมยังเก่ง <laughs> โอ้ข่าวเป็นตะยูเป็นตะยูโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยเอามื้อนี้ปิดคลิปไปนะคู่มัน
อืม
ปิดคลิปไปนะ
ปิดคลิป
เออ อย่าลืม
คลิปสุดท้ายอะพาครูวิทยามาเบิงฟาร์มหนูครับ
เออ
ครูวิทยาสนใจจะเอาไปเลี้ยงแต่ซับนี้นะครับ
เออ
รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ครับ กดไลค์กดแชร์
จากครูวิทย์ กดไลค์กดแชร์ให้ครูวิทย์ด้วย
ครับกดซับสไครบ์
ครับติดตามช่องครูวิทย์เยอะๆ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบใจขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเสียแดงหลายๆครับ